โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็น list deck profile สำหรับของบาซับก้าเนาะ ก็ อันนี้ก็อัปเดตนิดหน่อยเรื่อง promo แล้วก็วิธีการเล่นอะไรนิดหน่อยด้วยเนาะ ก็ได้ promo มาก็ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะเนาะ เพราะว่ามันได้ให้ทิกมูลล่อวงหลบเนาะก็อย่าง promo ปีใหม่นั่นเองก็จะมาโล deck กัน แล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆเนาะเพราะว่าทำคลิปมาก่อนแล้วก็ มาโล deck กันครับผม ก็เริ่มจากไล่ๆก่อนเนาะ ลายๆก็ ไปเติมหรูนิดหน่อยมา แล้วก็โชคดีเปิดได้ <laughs> เปิดดีเซบ็อกได้ลายเซ็นมาก็ไม่ต้องเอะใจเนาะเพราะว่าทำไมคลิปแรกไม่มี ก็ใบแรกครับก็ต้องเป็นล็อก ลายๆเลยเนาะสำหรับตัวเรื่องเพราะว่ากินหนึ่งจะมี skill การ soul blast อหิงสานั่นเองครับผมก็ตัวเริ่มครับมังกรแห่งเปลวเพลิงผนึกอหิงสาครับก็เมื่อถูกไล่ทับเริ่มหลังจนหนึ่งแล้วก็ต่อมาครับมังกรแห่งเปลวเพลิงผนึกมโนการ skill ก็เมื่อลงช่อง van ครับแล้วก็ถ้าการนี้ไล่ทับการ์ดที่มีคำว่าอหิงสาเนาะ soul blast หนึ่งครับก็จากนั้นเลือกการ์ดที่มีคำว่าอาวุธเนาะจากใน deck ของเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สับ deck ของคุณเนาะถ้าทำการ search แล้วก็มี skill rear ครับถ้าอยู่นี้โจมตีแล้วก็อยู่นี้บวก2,000จะจับการต่อสู้นั้นง่ายเลยครับอันนี้ไม่มีเทคอะไรให้ครับเพื่อเป็นตัวตีเนาะแล้วก็เกรดสองครับเกรดสองก็มี skill ลงช่อง van ครับหยิบการ์ด อาวุธไม่เกินหนึ่งใบจากใน drop zone เนาะขึ้นมือแล้วก็มี skill ช่อง rear ครับเมื่ออยู่นี้โจมตีถ้าเราติดตั้งอาวุธอยู่เนาะใช่ปะ ถ้าเป็นการคุณติดตั้งอาวุธอยู่ใช่ก็อยู่นี้บวก5,000นั่นเองก็เป็นตัว10 45ได้นั่นเองครับผมแล้วก็เกรดสามครับเกรดสามก็ แน่นอนครับก็เป็นสายแห่งมิโกะแห่งเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะเนาะก็มี skill ช่อง van 2 skill เนาะ skill auto ครับเมื่อคุณ ทำการติดตั้งอาวุธครับ soul charge หนึ่งแล้วก็จากนั้นเลือกการ์ด ไม่เกินกี่หนึ่งเนาะจากใน drop zone คุณ call ลงช่อง rear guard นั่นเองก็บอกหลักเราจะไว้ call ทิกมูลเนาะเอาไว้คืนคอร์สแล้วก็ boost แรงๆนั่นเองครับผมแล้วก็มีเทคล่างครับ ถ้าการ์ดนี้มีการ์ดที่ติดตั้งอาวุธอยู่2ใบนะก็ soul blast 2ครับแล้วก็ retire rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่งครับแล้วก็จากนั้น อยู่ในนี้ได้รับ critical บวกหนึ่งนั่นเองก็เป็นตัวตี2คีเนาะก็ค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วเพราะอาวุธก็มีบวกพาแล้วก็ทิกมูลที่ก็บวกพาได้ตามอาวุธเช่นกันก็นี่ค่อนข้างจะแรงครับสำหรับพอสการะเนาะเป็น deck ที่แบบได้ง่ายๆครับผม นี่ก็มาสี่ใบเนาะแล้วก็ต่อมาครับก็มาพูดถึง main deck หลักของเราแล้วก็ แน่นอนครับก็ persona ของเราเนาะอย่าง มิโกะเวเพลิงผนึกพอสการะเนาะก็ ตีไว้3ใบเอาไว้เพอเนาะง่ายๆเลยครับผม โอเคแล้วก็ต่อมาครับเป็นของ04เนาะก็มันของเสริมมันค่อนข้างจะลกสายอยู่เพราะว่า มันเพิ่งสายมาท้ายๆบล็อกเนาะก็มีแค่ของ04มั้งหลักๆเลยอ่ะก็เป็นมังกรเบเพลิงผนึกอาดูครับผมอันนี้ก็มี2 skill เนาะ skill auto ช่องบนเนาะถ้าคุณติดตั้งอาวุธ ของถ้าคุณเป็นกาคุณมีติดตั้งอาวุธ1ใบเนาะคุณสามารถจ่ายค่า cost ก็คือเมื่อมันลงเนาะลงช่องนี้อ่ะ counter blast หนึ่งครับจากนั้นเอาการ์ดอาวุธบนมือหรือว่าจาก drop zone เอามาแปะนั่นเองครับผมก็แนะนำว่าให้แปะจาก drop นะถ้าเป็นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ต้องเสียมือไงก็เอามือไปที่เป็นค่า cost อย่างอื่นเลยดีกว่าแล้วก็มีเทคล่างครับผมใน turn คุณถ้ามันกับคุณมีการ์ดติดอาวุธอยู่2ใบเนาะก็อยู่นี้บวก5,000นั่นเองก็เป็นตัวตี18ครับไม่แย่เลยครับสำหรับตัวนี้อ่ะก็ ติดไว้4ใบครับเพราะว่าช่วยแปะอาวุธได้แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นออเดอร์ครับก็เป็น อย่างใบนี้เนาะ หอกแห่งเปลวเพลิงผนึกอาทิตยาอันนี้ก็ของจาก04เหมือนเดิมนั่นเองครับผมแล้วก็มีสุ่มหลังกล่องด้วยนะอันนี้ผมสุ่มหลังกล่อง SD ได้ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่ก็มี skill มี2 skill เนาะ skill จ่ายค่า cost ก่อนในการจ่ายค่า cost ก็คือ counter blast 1เพื่อ เล่นการ์ดนี้นั่นเองครับผมการ์ดนี้ก็นับว่าเป็นออเดอร์ปะขออนุญาตนะครับ น่าจะใช่นับเป็นออเดอร์เลยก็แต่เป็นออเดอร์ไม่ได้อาวุธเนาะ มีแล้วก็อีก2 skill ที่เหลือเนาะ auto ครับเป็นการเมื่อติดตั้งการ์ดนี้คุณได้จั่วการ์ด1ใบแล้วก็คุณสามารถเล่นได้ออเดอร์ได้อีก1ครั้งครับใน turn นี้ก็คือ เล่นการ์ดก็สามารถใช่ก็อาวุธเนาะง่ายๆเลยครับแล้วก็มี text van ครับใน turn คุณ หยุด ที่ติดตั้งการ์ดนี้ได้รับพลังตีบวก10,000นั่นเองก็คือให้ van นั่นเองครับผมก็ van ค่อนข้างจะตีแรงเนาะจากใบนี้แล้วก็เป็นช่วย ติดแบบให้เล่นได้2ใบในต่อ turn เนาะก็เป็นค่อนข้างจะดีครับกี่ใบ4ใบครับผมโอเคครับแล้วก็จะติดไว้สัก3ใบครับสำหรับออเดอร์นี้นะแล้วแต่เพื่อนนะว่าจะลดดีป่าแต่ด้วยความว่าผมยังไงอะ ใส่ออเดอร์ฝั่งซ้ายก็คือ ฝั่งที่เป็นโล่เนาะเพราะมันจะสับข้างกันอันนี้เข้าใจอยู่อันนี้คือมันจะอยู่ข้างขวาแต่มันอยู่แต่ถ้ารูปอะเบอร์มันดูฝั่งซ้ายฝั่งเราเนาะก็อย่างลงเนาะอันนี้ก็เป็น เหมือนฝั่งของเนาะก็คือฝั่งขวานั่นเองก็ skill ในการติดค่า cost ใบนี้คือ soul blast 1นี่เองแล้วก็มี auto vanguard ครับ เมื่อนี้ที่ตั้งอยู่ทำการโจมตีอยู่ในนั้นได้รับพลังตีบวก10,000จาก turn แล้วก็จังหวะต่อสู้นั้น ถ้า damage zone ของคุณของไม่ใช่ของคุณดิของคู่แข่งมี4ใบหรือต่ำกว่าครับ counter blast 2นำการนี้ลองช่อง drop zone ได้ยิง damage คู่แข่งอีกหนึ่งหน่วยเนาะก็เป็นค่อนข้างจะเก่งครับสำหรับใบนี้เป็นใบจาก FD เนาะก็ตีไป3ใบครับผม โอเคแล้วก็แน่นอนครับใบซ้ายใบเดียวเลยครับผมมันจะอีกใบหนึ่งน่าจะเป็นโล่นะครับไม่ใช่โล่สิจะเป็นปืนเนาะปืนข้อเสียก็คือมัน blast 2แล้วมันลง drop เนาะมันค่อนข้างจะเปลือง blast หน่อยผมว่าเก็บ blast เอาไว้แบบแก้พวก meta สมัยนี้หรือว่าแบบเก็บไว้ยิง dam ผมว่าจะคุ้มกว่าก็เลย ติดไว้ข้างเดียวพอแล้วก็ใบนี้ไว้แค่ search เนาะไว้ search เลยแล้วก็ที่เหลือก็คือต้องวัดใจหาโจทย์ให้เจอได้อีก7ใบนั่นน่ะเดี๋ยวฝั่ง สำหรับฝั่งซ้ายไอ้นี่ฝั่งซ้ายใช่ไหมอันนี้ฝั่งขวานี่เอง ก็เป็นโล่เนาะโล่เปลวเพลิงมาหนึ่งสวายภูก็มีค่าโค้ดในการติดก็คือ counter blast 1นั่นเองก็คือในการเล่นนั่นเอง ก็มี skill บอกว่า1ครั้งต่อ1 turn ครับเมื่อ vanguard คุณถูกโจมตีคุณสามารถกดค่า cost ก็คือใบนี้ก็คือไม่ต้องเก็บค่า cost คือกด skill ใบนี้ก็คือทำให้ vanguard ตัวนั้น shield ไม่ใช่ shield ดิพลังตีบวก10,000นั่นเองก็ทำให้ van เราสามารถประหยัดในการ shield ในการการ์ดได้แล้วก็เผลอๆการ์ดได้เลย10,000ง่ายๆครับผม ก็เลยติดไว้1ใบครับผมสำหรับใบนี้ โอเคครับผมแล้วก็มาฝั่งเกรด2เนาะเกรด2ของเราก็แน่นอนครับจะมาเป็น ของซับยูจีน <laughs> ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนั่นคือของซับยูจีนด้วยแต่ของซาร่าใช้ได้ดีครับอย่างกระสุนฟาดแห่งพายุทรายทราวิทครับผมถ้ามี promo มาใหม่เนาะหลังจากนี้ก็คือเป็นโมฮานเข่งเนาะก็ใส่ไปนั้นได้ไอ้มันเขาไม่แย่ตี20,000เพราะอันนี้มันต้องกดคอตลอดนะซึ่งมันไม่มีทางกดคอตลอดอยู่แล้วบ้านเราต้องเก็บไว้ให้ตัวอื่นแต่มี skill ที่ดีอยู่ skill ล่างเนี่ยถ้าในการคู่แข่งถูก retire ใน turn นี้ครับอาจจะได้ความสามารถค่า cost นี่ก็คือ counter blast 1ครับ soul charge 1ครับเลือก retire ในการแถวหลังคู่แข่ง1ใบจากนั้นอยู่นี้ได้รับพลังตีบวก10,000นั่นเองก็ค่อนข้างจะเก่งเนาะได้ทั้ง soul ได้ทั้งยิงด้วยก็ เพราะ van เราบึ้มในแถวหน้าเนาะแล้วก็ใบนี้จะเป็นตัวบึ้มหลังนั่นเองค่อนข้างจะเก่งครับใบนี้ก็เลยตีไว้4ใบครับผม โอเคแล้วก็ต่อมาครับมาฝั่งของเกณฑ์หนึ่งเนาะเกณฑ์หนึ่งก็แน่นอนครับ PG ไม่ทิ้งมืออันนี้ไม่พูดอะไรมากนะครับตีไว้4ใบครับผมเป็นสามัญทุกเลขอยู่แล้วแล้วก็ต่อมาครับเป็นโปรปีใหม่เนาะ ก็เทียบเพิ่มเติมครับวันขึ้นปีใหม่1 มกราคมหรือว่าการที่ว่าชื่อเดิมเป็นมิโกะเปิดเพลิงซาเดียไอ้นี้ก็อาจจะทำมัน My Turn ก็ได้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆรอไม่ใช่ My Turn แบบร่างนี้นะจะเป็นร่าง original เหมือนที่ spoil มาแรกของ ที่เขาให้พีเนาะที่เป็นจำไรเกียรติสี่สำหรับสายเนวาน่านะอันนั้นก็ไปรอเล่นสายเนวาน่าได้นั่นเองก็ skill มันนี้ก็มี skill เมื่อลงจาก rear จากมือเนาะ ถ้าคุณบังคับจากมือด้วยนะคือ skill ของ van ไม่ได้แบบมันชุบจากหลุมไม่ได้นะ ถ้า vanguard คุณมีคำว่าไม่ใช่ถ้า vanguard คุณถ้าคุณมี normal unit ที่มีคำว่ามิโกะก็คือไม่นับทิ้งนะ normal ก็ van แน่นอนเราไปกิจสามเนาะแล้วก็ตมันกินหนึ่งก็แปลว่าทำให้ครับทำให้กว่า deck ตัวหน้าแน่นอนครับเพราะว่า เนวาน่ามันไม่ค่อยติดมันเป็นวาริน่าเนาะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีมิโกะหรอกนาดีมิโกะลง ก็ soul blast หนึ่งครับค้นหา Trickstar หรือทิกมูลลองอย่างใดอย่างหนึ่งลอง drop นั่นเองครับผมแล้วก็สามารถคัดคุณก็ไว้การตีหาทิกมูลหนึ่งใบแน่ๆครับวันนี้ก็ไว้ช่วยหาทิกมูลพูดให้ครับผมตีไว้สี่ใบครับผม แล้วก็เรามีตัวลง drop แล้วเนาะก็ต้องมีตัวหาลง drop อย่าง ชิกมูลนั่นเองครับผมทิกมูลก็ตีไว้สี่ใบ ทิกมูลก็มี skill มี2 skill ใช่ไหม2 skill ครับเมื่อลงสนามลงช่อง rear เราสามารถ ไม่ใช่ด้วยความสามารถดิลงช่องหลังแถวหลังคุณจัด drop zone มันบอกว่าลงแต่เหมือนด้วยความสามารถเนี่ยเพราะว่ามันลงจาก drop zone เนาะถ้าอย่างนี้ call ลงช่อง rear guard จาก drop zone ลงช่อง rear guard จากตรงกลางเนาะ ได้เข้าชั้นหนึ่งแล้วก็มี skill ล่างครับโอโอ boost ใช่ปะ ขออนุญาตอ่านเทค เดรด boost ไม่ใช่โอ boost เดรด boost ครับผมเมื่อนี้ boost ครับ unit ที่ boost จะได้รับพลังตีบวก10,000ตามจำนวนการ์ดที่ มีไอ้นั่นอาวุธเนาะอาวุธมีติด1ใบก็บวก10,000มีอาวุธติด2ใบก็บวก20,000ก็เป็น boost 25,000โคตรเก่งครับติดไว้4ใบครับผม เป็นตัว boost ตัวดีของเรามั้งใช่ตัวเดียวเลยมั้ง แล้วก็ต่อมาครับมาฝั่ง trigger ครับ trigger แน่นอนครับจะเป็นดอ4เพราะว่า deck นี้ค่อนข้างจะต้องการมือเนาะเอาไว้ติดตั้งอาวุธได้ด้วยแล้วก็คีแน่นอนครับคียัสโซ เมื่อ boost เสร็จยัด soul เนาะก็จิ้มหนึ่งตัวบวก2,000ง่ายๆครับผมแล้วก็เพราะถ้าเราไม่รู้ชุบอะไรแล้วก็สามารถชุบคีเอามาวนแล้วก็มาใช้ soul blast ต่อได้ใน turn หน้าเนาะแล้วก็คีปฏิครับ3ใบอะไรก็ได้ครับแต่ก็แน่นอนครับฮิวก็สีไว้4ใบแล้วก็ over 1ครับ over ก็เป็นสีแดงเนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวมาฝั่งสาธิตกันโอเคครับคราวนี้ก็มาสาธิตการเล่นเนาะก็ขออนุญาตเรียงก่อนโอเคก็มือประมาณนี้เนาะก็ให้มันเซตการ์ดให้มันมีออเดอร์สัก2ใบที่มันได้เพราะว่าถ้าเราเล่นดาบแปลว่าเราต้องพร้อมเปลี่ยนเนาะแล้วก็มีพวกของทิ้งอาทิตย์มูลโอเคแล้วก็เกณฑ์หนึ่งค่อยวัดครับว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็ คือทิ้งมูลหรือว่ากินหนึ่งขึ้นในอย่างหนึ่งก็ได้อ่ะก็จะรับเป็นการครับผมอ่ะก็ขอเริ่มเป็น player one ครับเข้า turn จั่วหนึ่งอ่ะก็สาเหตุที่ต้องให้กว้างๆเนาะเพราะว่ายังไงอ่ะมันเล่นกับอาวุธเนาะก็ต้องขยายนะก็ต้องขอไปแล้วที่จะไม่เห็นกอกับดอกเห็นชัดเท่าไหร่อ่ะก็เลือกทิ้งมูลเลยเนาะอ่ะ ride เป็นกินหนึ่งอ่ะ skill กินหนึ่งครับ soul blast หนึ่งครับจากนั้นค้นหาการ์ดใบเดียวใน deck ของเราเองก็โอ้โหการ์ดอีกขนาดนี้ลูก โล่โอเคเจอแล้ว โล่อยู่ล่างเลยครับก็สับ deck ครับผม ชุบโอเคแล้วก็ขึ้นมือแล้วก็ผ่านครับด้วยความว่าเราเล่นดาบเนาะก็ต้องลองรับ2 dam เนาะ ต้นเกมอ่ะก็คือห้ามกะถ้าเขาตีไม่เกิน3 dam ก็ห้ามกะอ่ะก็เช็คครับเป็นเกรด3เนาะเป็นออเดอร์นั่นเองอ่ะแล้วก็เข้า turn ครับจบกันหนึ่งใบโอ้จั่วดาบเยอะโอ้เยอะมากอ่ะต้องทิ้งที่ว่าคู่แข่งเห็นเนาะก็ทิ้งเป็นโล่ครับอ่ะ skill ครับก็เอาขึ้นมือก็เท่านี้ครับตีมือหนึ่งครับอ่ะใส่ van ครับก็เช็คครับไปเกณฑ์หนึ่งนั่นเองแล้วก็ผ่านครับอาจจะโดนสักหนึ่ง damage ด้วยความว่า deck เรามันเป็น deck ดุ้มบอดจะได้แล้วยังไงคู่แข่งไม่กล้าแห่ครับถ้าไม่จำเป็นอย่างเงี้ยก็ PG เนาะก็เถอะครับจบกันหนึ่งใบจบเป็นที่ ปะบอ ทิ้งเป็นโล่ครับผมเพราะว่าเรามีเกียร์สามไว้ติดตั้งอาวุธเนาะก็ได้ครับภวสักการะจากนั้นติดตั้งออเดอร์ก่อนครับอย่างนี้ skill ครับค่า cost ในการเล่น soul blast หนึ่งครับก็จากนั้นได้ ไม่ได้เทคอะไรต่อแต่เราจะเล่นไม่ดีครับ เกียร์สามครับ blast หนึ่งครับ skill เมื่อลงเนาะถ้าเรามีติดตั้งอาวุธหนึ่งใบแล้วก็มาติดตั้งจากใน drop หรือจากมือเราก็จะติดตั้งจาก drop เนาะเพราะว่าไปจากมือแล้วก็จากนั้นใช้ skill ไว้ครับเมื่อติดตั้งอาวุธครับ soul charge หนึ่ง soul charge ทิ้งมูลโอ้ได้อยู่ได้อยู่อันนี้แล้วก็จากนั้น call ทิ้งมูลเนาะที่ว่าทิ้งต้นเกมนั่นเองก็ พยายามถมทิ้งมูลให้ได้เนาะในหลุมจากนั้นก็จะได้ counter charge มาคืนคอร์สต้นเกมนั่นเองผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ ขอขยับหน่อยนะ <laughs> เด็กอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันติดอาวุธครับก็ประมาณนี้แล้วก็ มีเกียร์สามลงมาช่วยในการ กดได้อยู่อีกรอบหนึ่งก็ไม่รีบแล้วกันสมัยนี้ หรือว่าเล่นเท่านี้ไปก่อนก็ได้ครับก็ เป็นชนแล้วก็อย่าลืมนะครับ soul blast สองเลยก็ได้ครับเราจะโดนกดดันคู่แข่งต้นเกมเนาะก็เป็นอาจจะไม่ได้เพิ่มเนาะแต่ได้บวกขี้แทนก็ ไปเลยครับผมจะตีอยู่ที่23 30,000 48,000เนาะเพราะว่าเอ้ยถูกแล้วบวกใจนี้ด้วยแล้วก็บวก25,000จากตัวนี้ก็เป็น48,000 2ขี้สบายครับผมก็ยังไงคู่แข่งมีสัก dam วันนี้เพราะว่ารู้ว่าเรามียิง dam เนาะก็สมมุติคู่แข่งปอนะถ้าไม่มี PG ก็ทีนี้ครับเช็คครับ second เช็คครับฮิว ไอ้เหี้ย <laughs> ถ้าฮิวจะไม่ได้ คิดอยู่สมมุติฮิวไม่ได้แบบเราโมคู่แข่งเป็นยังไงหรือว่าคู่แข่ง PG ต้องกดทีก็ได้ พาค่านี้แล้วแล้วก็ skill van ครับ blast สองครับ ก็ เอาอันนี้ลงชุบ <laughs> คือถ้าฮิวแล้วเรา dam แบบมากกว่าคู่แข่งนะครับคือแบบโอ้โหชิบหายถ้าที่เราเล่นนี่คือชิบหายครับ ก็ยิง dam คู่แข่งหนึ่งเนาะแล้วก็จากนั้นตอนนี้จะตีไม่ได้บวก5,000เนาะก็เสียดายอยู่ไม่เป็นไรครับเพราะต้องติดตั้ง2ใบเป็น2สาครับใส่ van นี่แล้วก็ อ่ะจากนั้นเอาจะดูสัก2 dam อ่ะก็คีเอา van คีเอา van โอ้โหคู่แข่งแทบตีไม่เข้าแล้วก็จิ้มบอกหมื่นได้อ่ะถ้าคู่แข่งตีเกินแล้วก็เกรด3ไม่น่าจะรอดแล้วถ้าเราแบบขนาดนี้อ่ะเข้า turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะจั่วเป็นทิกมูลโอ้โหทิกมูลรักมากลูกแน่นอนครับไล่เป็นปอสักระครับอ่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบ ได้จั่ว PG เนาะอ่ะมือหนึ่งไทยนี่เพื่อกับลูกแล้วก็จันคอเกรด3ครับ skill เหมือนเดิมเลยบ้านหนึ่ง ก็ ติดตั้งเนาะติดตั้งเป็น สลับไปนี้ ที่จริงอ่ะแนะนำว่าถ้ามีห่อแนะนำว่าให้ติดห่อก่อนเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะอยากได้จั่วถ้าอยากได้จั่วอยากยิงเนม ถ้าเราอยาก คืนโค้ดเนาะก็ต้องมีใบนี้ที่ว่าลง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่เราไม่มีติดตั้งเพิ่มแล้วยกเว้นว่า สมมุติเราแบบอยากยิงเนมเนาะ soul charge หนึ่ง อ๋อได้อยู่ได้อยู่อ่ะก็กด text van ครับผมอ่ะ skill van ครับเมื่อติดตั้งอาวุธ soul charge หนึ่งอ่ะ soul charge heal ตัด heal ตัวเองลูก <laughs> แล้วก็ call ที่มูลหลัง van ไปเลยอ่ะแล้วก็ได้ counter charge หนึ่งอ่ะเราจะแบบสมมติคู่แข่งได้ heal คืนเนาะก็จะประมาณ 4-5 dam อ่ะแล้วก็ van เราตี2ขี้แล้วคู่แข่งจะไม่กล้าครับอ่ะก็กด text van ครับ soul blast 2ครับอ่ะจากนั้นบึ้มบอร์ดแถวหน้าคู่แข่งแล้วก็ van บวกคีเนาะอ่ะค่อนข้างจะแรงแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้บวก5,000ถ้าตอนนี้ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้บวก5,000อันนี้ต้อง ซึมหน่อยอะไรครับ call ทิ้งมูลอีกไม่จากมือเราแต่ก็ เราอยากกดเทคไหม turn หน้าก็ call มาได้เนาะหรือว่าแบบนี้ก็ได้ครับเอาเอ้ยมันต้อง boost เท่านั้นอีกโอ้โหซึมมาลูกเลียก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบหน้า call เนาะบนมือเราโอ้โห อะไรเนี่ยลูกเกณฑ์1เกณฑ์0ยังไงบังคับ call อะไรก็ตามครับตอนนี้บังคับ call อะไรก็ตามก็ call วันนี้เราไม่รีบเล่นก็ได้ประมาณนี้ครับเพราะอันนี้บังคับ boost เนาะ ไว้ก็ชอบ van เนาะยังไงคู่แข่งต้อง PG อยู่แล้วถ้าการเนาะก็อย่างนั้น ทีนี้ผมเช็คครับดอพาวให้ข้างนี้ก็ได้เราครับจนโอ้จั่วจั่วเนี่ยจั่วเวอร์โอ้ซึมลูกเกียร์2ซึมแต่อย่างนั้นได้ของการกินให้ดีครับ skill van ครับ blast 2ครับแล้วก็เอาลงดอกเหมือนเดิมถ้าคู่แข่งมีสัก4แล้วก็เป็น5แล้วตอนนี้ก็ได้1ทิ้งเนาะก็จะเป็น24นั่นเองแล้วก็23บวก15,000ครับ38,000นั่นเองใส่ van ครับผมก็ผ่านครับอาจจะลดสัก1 damage เป็น draw ครับออ van จบกัน1ใบโอ้ค่อนข้างจะ แล้วก็มีกดจิ้มบวกหมื่นได้นะจิ้ม van บวกหมื่นแล้วก็มีการมือหนึ่งเกรด2เก็บไว้ตัวตีลูกแล้วก็ PG ทิ้งหอกสักใบครับหอกเยอะแล้ว แต่ก็ด้วยความว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นดาบด้วยนะก็เก็บไว้สักใบก็ได้เผื่อไว้ติดตั้งเฉยๆเนาะเอามาแบบชุบเนาะเพราะมัน soul blast เองไงไม่ได้ใช้ dam มีการ์ดมือหนึ่ง แล้วก็มี over อ่ะสมมุติแบบตกสาตกติ๊กได้ให้มันการให้หน่อยอ่ะเข้า turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วเป็นเกรด2เนาะโอ้จั่วเกรด2แล้ว <laughs> จากนั้นไม่มีเพลิร์เนาะไม่เป็นไรครับก็เลือกติดออเดอร์เนาะอาวุธก็เลือกติดใบนี้ครับ skill ครับป้าหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบเพราะว่าติดตั้งออเดอร์นะแล้วก็ skill van ครับ soul charge หนึ่งแล้วก็ soul charge คลิกโอ้โหอะไรครับเนี่ย call การ์ดในหลุมเนาะเราก็จะเลือก call เป็นทิกมูลอีกใบหนึ่งก็ถ้าเพื่อนๆอยากคืนคอร์สก็ call หลัง van ก็ได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเนาะ ใช่แล้วแต่เพื่อนคืนคอร์ส โซ คิดอยู่เนาะถ้าเลือก call หลัง van เนาะก็สมมุติถ้าเราเล่นเราแบบคิดว่าเล่นยังแบปิดเขาไม่ได้ก็ call หลัง van เนาะแล้วก็ดึงมาหลังแล้วก็ call เกรด2เนาะ เผื่อไว้เล่นใน turn หน้าเนาะแบบได้ยิงบอร์ดคู่แข่งแล้วก็ได้ soul ด้วยก็คือยังไงการตีว่าเรากด turn หน้าได้ soul 2 blast 2แน่ๆอ่ะก็วานี้ แล้วก็ไปเลยครับ van ชน van ครับผมอันนี้จะเป็นตีอยู่ที่ เท่าไหร่นะ ไม่เพอเนาะ23 48นั่นเองก็ใส่ van ครับผมก็ทีวีไนเช็คครับฮิวสมมติฮิวได้เพราะว่า dam ขนาดนี้ละก็เอาทิ้งอันนี้ก็ได้ครับคีสักใบเพราะเผื่อคีจะ soul ได้ แล้วก็พาวสักข้างนะพาวข้างนี้แล้วพาวข้างนี้น่าจะเบากว่าข้างนู้นอ่ะข้างนี้ก็บวก5,000จะเทคมันเองเลยนะก็เช็คครับคีโอเคก็แบ่งกันเลยก็ได้เอาข้างนี้ครับแล้วก็เลือกข้างที่มัน2คีก่อนเนาะไปเลยครับจะตีอยู่ที่บวกหมื่นก่อนเนาะ ชุบ ตี18บวกหมื่นยิง28 28บวกอีก25 53นั่นเองแล้วก็ข้างนี้ก็เป็น20,000 20,000บวกอีก4,000 24ใช่ไม่ได้เผื่อ24ครับเซเว่นแล้วก็ skill ครับยัสโซอ่ะซับโซหนีเลยได้คืน counter charge นั่นเองเป็น counter charge ได้ soul แล้วก็ด้วยความว่าเรายืนสี่ dam เนาะอาจจะปล่อยสัก dam เป็นเกมหนึ่งโอ้โหเกมหนึ่งปีใหม่ กว่าจะเห็นหน้าน้องก็ไม่น่าจะได้เล่นนะปีใหม่ก็เอาไว้เป็นทางเลือกเนาะแบบสลับแบบถ้าเราไม่มีทิกมูลก็ไปเนี่ยจะช่วยหาได้ครับแต่ข้อเสียคือเซตกินโซนั่นเองแต่สำหรับเกม2ก็มีตัวขึ้นคอร์สอยู่แล้วก็มีปัญหา ด้วยความว่า turn หน้าเราอยากเล่นออเดอร์อยากคุดทิกมูลใช่ไหมครับก็ต้องเก็บไว้หนึ่งใบก็อาจจะพีจี้เกรด2ไว้เลยเพราะเกรด2เรามีอยู่แล้วก็กดจิ้ม van บอกหมื่นได้นะถ้ากรณีการได้ก็การไปครับแล้วก็เข้า turn ครับจบกันหนึ่งใบเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็อาจจะลืมเนาะแบบ มันอยู่ตลอดแหละมันนั่นแหละ <laughs> คือต้องเรียกยังไงมันไม่ได้กดตลอดพวกนี้แล้วก็ยอมติดตั้งอาวุธเลยเนาะ เพื่อให้ได้ชุบทิกมูลนี่ soul blast หนึ่งครับได้ text แล้วก็ skill ครับ text van soul charge หนึ่ง soul charge เกรด3เนาะ ชุบก็ call ทิกมูลเองผมเรามาปั๊มบอปัดบอลเนาะใน soul ก็ถึงแล้วพอ soul blast คืน skill van ครับ soul blast 2บึ้มบอดแถวหน้าคู่แข่งเนาะทั้งหมดแล้วก็ vanguard บวกคลิที่เข้าบอลเองแล้วก็ skill ตัวนี้ครับเกรด2 blast หนึ่งครับ บึ้มแถวหน้าคู่แข่งแถวหลังคู่แข่งได้หนึ่งใบแล้วก็ soul charge หนึ่งเนาะ soul charge เกรด2โอเคตัดหัวกองเป็น trig ได้อยู่แต่เราก็ soul charge trig เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ทุกตัวทิกมูล boost 25,000แล้วไว้ก็ไปเลยครับ48,000เท่าเดิมเลยครับใส่ van ตัวนี้บวกหมื่นได้จากมันเองเนาะแล้วก็ถึงตัวนี้บวก5,000มันเป็น deck แบบเล่นชิวๆครับเล่นเรื่อยๆครับก็จะมีได้เช็คครับ second check คีก็ให้ข้างเนาะก็อาจจะแบบเอาข้างนี้ไปเลยเพราะว่าเราอยากแบบปิดเนาะก็ข้างนี้จะคุ้มกว่า ข้างนี้จะได้10,000เนาะชุบโอเคแล้วก็เอาข้าง2คีเปิดก่อนครับจะเป็นตีอยู่ที่13 18 28 28บวก25 18 28บวก25นะก็53เหมือนเดิมป่ะ53เหมือนเดิมครับใส่ van ครับแล้วก็ข้างนี้จะเป็น20,000 45,000ใส่ van ครับผมก็สำหรับ deck บาซาก้าก็ประมาณนี้เนาะก็เล่นเรื่อยๆชิวๆนี้ครับถ้ามีเพอร์ดอยก็ดีครับจะได้เล่นแรงๆเรื่อยๆครับแล้วก็ด้วยเพราะว่า boost ของบิ๊กมูค่อนข้างจะแรงครับก็25แต่ค่อนข้างเสียดายตรงที่มันเป็น deck แค่3 wave เนาะก็3 wave ก็ได้แหละแต่3 wave ที่มีคีแค่ van อ่ะมันไม่น่ากลัวเหมือนเซราไป <laughs> นั่นแหละเซรามัน late game มันก็เก่งเนาะแล้วพวกนี้แล้วก็ถ้ากรณีเล่นน้องกินหนึ่งนะอันนี้ผมสาธิตนะก็ skill มาลงเนาะ soul blast หนึ่งก็ soul blast หนึ่งแล้วก็หาทิกมูลเนาะ สมมติยังเล่นได้ต่อเนาะทิกมูลอ่ะก็เอาทิกมูลลงโห เพอติดรัวๆลูกก็อย่างไรการตีได้เพอแน่วันนั้นตอนเข้า turn จั่วเนาะอ่ะก็ไปหาทิกมูลลง drop แล้วก็เพื่อให้ van ชุบได้เนาะก็เราจะมีการตีว่า ทิกมูลจะมีอีก3ใบในกล่องถ้าเราใส่ตามไปนี้เนาะก็ค่อนข้างจะดีเนาะเพราะว่าบางทีบางเกมทิกมูลมันไม่ออกเลยเหมือนในนี้ที่ผมเซตอะเพราะว่าทิกมูลมันอยู่มือใบแรกใช่ไหมมันก็เลยเล่นโฟแต่พอแบบเนี้ยก็นั่นแหละระวัง ก็ระวังเรื่อง2อย่างนะที่ผมระวังก็คือทิกมูลควรมีทิกมูลอยู่ใน drop เสมอ <laughs> เพราะ text van มันขุดได้เนาะแล้วก็มันเป็นตัวชุบฟรีเนาะหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นคี soul ก็ได้ยังดีครับเพราะว่าคีเอามาหนีเข้า soul เนาะให้ text van กดก็ได้แล้วก็อีก choice หนึ่งคือฝั่งขวาก็คือฝั่งนี้เป็นหอกไม่ว่าจะเป็นหอกหรือดาบเนาะพยายามมี ถ้าเราเล่นดาบแปลว่าเราต้องมีออเดอร์ที่พร้อมเบสตลอดด้วยความว่าถ้าบางคนด้วยความว่าผมไปดูช่อง YouTube อื่นเนาะก็แบบอาจจะใส่เหลือไม่ได้เยอะขนาดก็มันค่อนข้างจะไม่ดีเนาะบางทีเราไม่มีออเดอร์ตั้งฝั่งนี้ตลอดทั้งเกมก็ไม่ได้เนาะก็เลยต้องติดไว้เยอะๆหน่อยเพราะว่าฝั่งนี้เรา search อยู่แล้วก็คือการตี search ยกเว้นว่าฝั่งนี้ขึ้นมืออยู่แล้วเราก็ search ฝั่งนี้แทนก็ประมาณนั้นก็คือถ้าเล่นใบนี้ถ้าเราเล่นหอกไม่มีปัญหาเว้ยเพราะว่าหอกมันจะติดกับไปตลอดเนาะแต่ด้วยความธีม deck นี้มันเน้นการเล่นออเดอร์แบบอาวุธติดตั้งทุก turn อยู่แล้วไงก็เล่นใบนี้ก็ไม่ได้แย่เนาะเพราะว่าเล่นใบนี้เสร็จก็เอามาทิ้งลง drop เลยเราคือมาใช้เล่นในช่วงต้นเกมหรอกเพราะว่า late game อ่ะเราจะเอาทิ้งมูลมา boost 25,000จะดีกว่าเพราะว่าถ้าเอานี้ลง drop เนาะภาพพวกนี้จะหายไปแต่จะเล่นหอกวันนี้ก็คือค่อนข้างจะได้มือแล้วก็ติดไว้ตลอดเลยก็ค่อนข้างจะดีอยู่ก็ลองไปปรับตามชอบได้นะก็พูดนี้ก็ว่าไม่มี list deck ไหนถูกใจเพื่อนๆแต่ละคนหรอกอันนี้ก็มาเป็นแนวทางนั่นเองครับผมในการเล่นบาซับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ มี deck รอทำอยู่เยอะเลยแหละต้องพูดนี้เพราะว่า <laughs> ยังไงผมไม่ได้ทำเซรั่มกับเมกโนทีใช่ไหมเพราะว่าผมต้องหา ไม่อยากเสียเงินเยอะต้องวันนี้แล้วก็ไปซื้อเพิ่มนะก็ไปเปิดบล็อกเพิ่มใหม่ก็เนี่ยได้มา <laughs> ก็โอเคเจอกันคลิปหน้าผมเจอกัน